อย่างที่ผมเคยบอกว่าเกาะแห่งนี้ไม่เหมาะกับผู้มาอาศัยใหม่
ก็ควรจริงอย่างที่พี่สินว่านั่นแหละครับ ตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่ ก็มีแต่ความลับ และไหนจะตำนานเรื่องเงือกอีก
ไหนคุณเคยบอกผมว่าคุณไม่เชื่อเรื่องตำนานเงือกไงครับ
ก็ไม่เชิงว่าเชื่อหรือไม่เชื่อหรอกครับ แต่เรื่องพวกนี้มันวนเวียนอยู่ในชีวิตผม จนผมเองก็ไม่สามารถมองข้ามมันได้
งั้นเอาเป็นว่าผมจะเล่านิทานบนเกาะเขียนนี้ให้คุณฟังกันแล้วกันแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเกาะแห่งนี้มีอีกชื่อหนึ่งชื่อว่าเกาะแห่งดวงจันทร์เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่เรารู้จักและเรียกกันว่าเงือกโดยปกติแล้วพวกเขาจะอาศัยอยู่ในน้ำเวลาที่อยู่ในน้ำร่างกายท่อนล่างของพวกเขาก็จะมีหางและเกล็ดเหมือนกับปลาแต่เมื่อใดก็ตามที่พวกเขาขึ้นมาบนพื้นดินพวกเขาก็จะดูเหมือนกับมนุษย์ปกติทั่วไปแต่พวกเขามีข้อจำกัดอยู่ข้อหนึ่งครับ
อะไรล่ะครับ
หากว่าพวกเขาอยู่ในร่างมนุษย์เป็นระยะเวลาที่นานเกินไปร่างกายของพวกเขาจะมีรอยปรากฏขึ้นคล้ายๆกับรอยสัก
ก่อนคืนพระจันทร์เต็มดวง
หืมนี่คุณเคยฟังเรื่องนี้มาบ้างแล้วใช่ไหมครับ
ก็นิดหน่อยครับ
ดีเลยรอยที่ผมบอกเนี่ยมันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนครับว่าเลือดในร่างกายของพวกเขาอะเริ่มที่จะเป็นพิษและในช่วงเวลานั้นพวกเขาห้ามสมสู่กันเป็นอันขาดสิ่งที่พวกเขาทำได้คือการดำลงไปใต้ทะเลลึกในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงเพื่อสลัดพิษออกจากร่างกายด้วยปะการังเพราะหากพวกเขาไม่ทำเช่นนั้นพวกเขาจะติดอยู่ในร่างของเงือกไปตลอดชีวิต
ไม่ต้องบอกโลกว่าเรารักกัน